มีลักษณะเป็นการลบหลู่ องค์ปู่พญานาคซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยคนอีสานทุกภาคทั่วโลกได้ให้ความนับถือ นะครับโดยการมีการนำเอาตัวอักษรย่อ นะครับ มีการนำตัวอักษรย่อนะครับชื่อของตนเองขึ้นไปอยู่บนหงอนนาค หรือเศียรนาค นะครับซึ่งตั้งแต่ผมโตมาจนป่านนี้หรือตั้งแต่เข้าใจศึกษาเกี่ยวกับองค์พญานาคมาไม่เคยมีบุคคลใดกล้า กระทำการอย่างนี้เลย นะครับถึงแม้ปัจจุบันเขาจะมีการเอาออกแล้วก็ตาม นะครับปัจจุบันเขามีการเอาออกไปแล้วอย่างปรากฏตามภาพนี่นะครับ เดิมทีจะมีอักษรย่อแบบนี้ นะครับแล้วก็มีการแก้ไขโดยการเอาออก แต่ผมเห็นว่าจะต้องมีการขอขมาขอโทษต่อ ศิษย์ สายยานหรือว่าพี่น้องประชาชนที่มีความเคารพในองค์ปู่พญานาค มากกว่าการแค่เอาออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปนี้แทน นะครับเดิมทีเขาใช้ชื่อตัวย่อของตัวเองเลยนะครับอยู่บนหงอนของพญานาคซึ่งผม ได้แสดงความคิดเห็นคัดค้านมาหลายวันแล้ว2วันแล้ว นะครับจนวันนี้เขาได้ยอมเอาตรงนี้ออกและเปลี่ยนแก้เป็นอย่างนี้เอาคำว่า FC แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวกระจังอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับวันนี้จะมีการจัดงานรื่นเริงในวันที่ 9 มกราคมตามข่าวที่ได้มา ทั้งที่ในสภาวะบ้านเมืองตอนนี้ นะครับเกิดเหตุการณ์เรื่องของ ความโศกเศร้าไม่ว่าจะเป็นเรือหลวงสุโขทัย อับปางนะครับแล้วก็เรื่องอาการพระประชวร นะครับของพระองค์พาท่าน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องเดินทางมาบอกกับทางจังหวัด เพื่อให้กำชับสั่งการหรือขอความร่วมมืออะไรก็ได้ เพื่อให้ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันเบาบางหรือมันหายไป นะครับนะวันนี้มีการทำอย่างนี้ ในครั้งแรกผมเห็นผมก็ตกใจมากคือเอาชื่อของตนเองไปอยู่บนหงอนพญานาคหรือเศียรพญานาค จนมีแรงต่อต้านจากสื่อโซเชียลจำนวนมากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ นะครับปัจจุบันเขาได้ลบออกและก็ทำเป็นการ เนี่ย มีหลายสื่อที่ตีกันหมดเลยครับว่ากล้าเหลือเกินที่การเอาตัวอักษรไปไว้ ในลายคล้ายๆลายกระจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากจะคิดมากนะครับว่าหมายถึงอะไร นะครับปัจจุบันมีการแก้ไขรูปตัวนี้เป็นรูปตัวนี้แล้ว แต่ผมก็ยังเห็นว่าสิ่งนี้ทางจังหวัดสมควรจะได้รับรู้ข้อเท็จจริง จึงมาส่งหนังสือเพื่อให้ทำการตรวจสอบ และกำชับอบรมตักเตือนหรืออะไรก็ว่าไป อย่าปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก นะครับนะฮะสายยานพญานาคลูกศิษย์ลูกหาผู้นี้นับถือ ไม่รู้ว่ายอมได้หรือไม่ นะครับแต่สำหรับผม ผมเห็นว่าไม่เหมาะสมและผมยอมไม่ได้ นะครับวันนี้มายื่น2เรื่องคือเรื่องของการจัดงานรื่นเริงกับเรื่องของการที่จะต้องไปดูแล การกระทำเยี่ยงนี้แบบนี้ นะครับการเอาอักษรตัวเองไปอยู่บนหัวพญานาคเนี่ยหรือเศียรพญานาคนะครับ โอเคนะครับขอบพระคุณครับนะ ก็เทียบไทยรูป